ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้ค่ะนกจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บชะอม เอ่อ เอามาทำกับข้าวตอนเช้ากันค่ะ วัน วันหยุดเนาะ เป็นวันหยุดวันแรงงานนะคะ อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน นี่นะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ ฝนตกหนักค่อนข้างหนักแล้วก็ค่อนข้างนานมากๆนะคะ ดูเช้าขึ้นมาก็เลยจะสภาพจะชื้นๆแบบนี้นะคะ อากาศนะคะ ต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปเก็บชะอมหน้าบ้านกันค่ะทุกคน ชะอมที่นกปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆฟัง <laughs> ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ มีเสียงกบเสียงอึ่งร้องด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้าน เอ่อ เป็นท้องร่องเนาะ เป็นบ้านสวนค่ะทุกคน ถ้าฝนตกแบบนี้เราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้เป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูชะอมหน้าบ้านกันค่ะ นี่ทุกคนดอก เอ่อ ลีลาวดีสวยมากนะคะ เป็น เป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่แล้วก็พันธุ์นี้นะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ เนี่ยเดินผ่านนะคะ กลิ่นเขาจะออกหอมมากๆนะคะ ต้นนี้นะคะ ปลูกไว้เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ข้างๆกับชะอมของเราเนาะ นี่ค่ะเพื่อนไป เดี๋ยวเรามาดูชะอมกันนะคะ นี่ต้นชะอมนะทุกคน ชึบนี่ เห็นไหม วันนั้นนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บชะอมไปรอบหนึ่งแล้ว เห็นไหมทุกคน สองวันเองนะคะ ได้น้ำฝนเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะ แตกยอดขึ้นมาให้นกได้เก็บเอาไปทำกับข้าวแบบกินจนแบบ น่าจะเป็นหนามออกหนามแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเนาะ นี่ทุกคน เห็นไหมยอด อวบๆ โอ้ย รู้สึกว่าจะลำบากนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนกขออนุญาตนะคะ เก็บชะอมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ค่ะ โอเค นี่ค่ะทุกคน นกก็ได้นะคะ ชะอมนะคะ พอที่จะเอาไปทอดแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างเยอะเนาะนี่ค่ะ ชะอมสดมากๆค่ะทุกคน แล้วก็เขาก็ยังมีอยู่ที่ต้นอีกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นกยังเก็บไม่หมดเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ โอ๊ย โอ๊ย นี่ค่ะทุกคนเห็นยอดไหมคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ชะอมของนกก็ยังเหลืออีกเยอะมากนะคะ แต่ว่าพอดีนกจะใช้แค่ไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ที่ต้นนี้ค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะ เป็นกับข้าวรอบบ้านของเราวันนี้นะคะ นี่ โอ๊ย ทุกคน เจอปลาหมอ ดู ปลาหมอเขาขึ้นมาจากน้ำค่ะทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ นี่ เกือบเหยียบไปแล้วเชียวเมื่อกี้ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนกจับไปปล่อยเขาก่อน นี่นี่นี่ ปลาหมอ โอ๊ย ปลาหมอ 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 นี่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  นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อย โอ๊ย ค่ะทุกคนนี่นะคะ ปลาหมอที่นกเจอเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนกจะเอามาปล่อยในท้องร่องในคลองแบบนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นี่ ในน้ำแบบนี้ให้เขาไปนะคะ เดี๋ยวนกจะโยนนะคะ ขออนุญาตเพราะว่ามันจะลื่นนะคะ ชึบ นี่ ไปแล้ว เกือบเหยียบไปแล้วเชียวค่ะเมื่อกี้นะคะ ปลา นี่ค่ะชะอม อะไรชะอมนะ นี่ค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ ข้างบ้านของเรา ชึบ นี่ ดกมากนะคะ ต้นนี้นะคะ ที่นกปลูกไว้นู่น แล้วก็มีต้นนู้นอีกหนึ่งต้นนะคะ สองต้นนะคะ รอบบ้านนะคะ ก็จะมีมะละกอเยอะมากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ต้นนู้นก็มะละกอ มีลูกนะคะ ด้านบนเห็นไหม มะละกอ เต็มเลยค่ะ แล้วก็มีน้อยหน่านะคะ น้อยหน่า น้อยหน่ากำลังจับดอกเยอะมากค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ เอ่อ พอดีนกคิดได้นะคะ เดี๋ยวนกจะเอามะละกอนะคะ ไปผัดใส่ไข่ด้วยนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะขออนุญาตนะคะ เก็บมะละกอหนึ่งลูก เอาไปทำเมนูมะละกอผัดไข่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดินมานะคะ ก็เป็นหลังบ้านนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงหาวนะคะ นี่กำลังติดลูกเต็มเลย มะม่วงหาวมะนาวโหดนะคะ ดูเพื่อนๆ โอ้ย ลูกติดเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ ติดลูกเยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะชะอมนกก็ทำการเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วนกเอ่อจะใส่นะคะแป้งนะคะคลุกแป้งลงไปนะคะนิดนึงนะคะเพื่อให้ไข่ชะอมของเรานะคะได้มีความกรอบนะคะเดี๋ยวนกจะใส่ แป้งเป็นแป้งโกกินะคะของนกใช้นะคะนกจะเอาแป้งนะคะ นี่ค่ะ คลุกลงไปก่อนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะคลุกนะคะ คลุกชะอมกับ แป้งนะคะให้เขาเข้ากัน นี่ นี่นะคะ คลุกไปแบบนี้นะคะให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยไข่นะคะสามฟองนะคะ ไข่ ปรุงรสนิดหน่อยนะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็ ตีให้เข้ากันค่ะ ตีให้ไข่กับชะอมนะคะ เข้ากัน ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะเยอะๆนะคะ ใช้น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ ค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ชะอมลงไปนะคะ กระจายกระจายเขาให้เป็นแผ่นกว้างๆนะคะอย่าให้ตรงไหนหนา นี่นะคะ นี่นะคะค่อยๆทอดไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆพลิกดูด้านล่างด้วยนะคะเผื่อเดี๋ยวเขาไหม้ค่ะ นี่ค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะทุกคนไฟกลางๆ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับนะคะ ไข่ชะอมของเราอีกหนึ่งรอบนะคะ ว้ายไฟแรงไปนิดนึง นี่ค่ะเกือบไหม้ไปแล้ว นี่นะคะไข่ชะอมเราก็เริ่มนะคะส่งกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เหลืองกรอบมากนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะโหยนี่ค่ะ กรอบมาก หอมมากน่ากินมากค่อยๆกลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะค่อยๆกลับ นี่ค่ะ กรอบฟูมากค่ะ อันนี้เป็นมะละกอนะคะ ที่นกสับไปแล้วนะคะ ทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะกับข้าวนะคะ มื้อเช้าของเรานะคะ ไข่ทอดชะอมนะคะ แล้วก็มะละกอผัดไข่นะคะ เอ่อเป็นวัตถุดิบนะคะที่เราหาได้จากข้างบ้านของเรานะคะ โดยที่เราเอ่อไม่ต้องออกนอกบ้านไม่ต้องไปจ่ายตลาดนะคะ เราก็มีกับข้าวกินนะคะ สามารถนะคะ ดำรงชีวิตอยู่รอดได้นะคะ ในสถานการณ์ เอ่อแบบนี้นะคะ มีโรคระบาดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะคะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวนกขออนุญาต ไปตำน้ำพริกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราเจอปลาหมอนะคะ อีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เขาจับ นี่นะคะ
นี่
อ่ะ ปล่อยมันไว้ก่อนลูก เดี๋ยวเราค่อยเอาไปปล่อยในคลอง เนาะ
โอ้ยอยู่ตรงร่องนะ
โหนี่
ไม่เจนเลย
นี่ได้ตั้งแต่เช้านะคะ เจอปลาหมอนะคะ สามตัวแล้วค่ะ เด็กๆเขาเจออีกสองตัวนะคะ ทุกคนอยู่ในนี้นะคะ
รดน้ำไปก่อน
นี่ค่ะ
มองไม่เห็น แตงโทรมา
เออ ใช่ นี่ค่ะ ปลาหมอขึ้นเยอะมากนะคะ
แป๊บเดี๋ยวเราขอ